โอ้ยเสียงดังมากเลยอ่ะ ได้ยิน
ได้ครับ
ค่ะ แต่วันนี้ก็มาที่มาตัดสินใจลาลาออกจากสมาชิกพรรคเป็นธรรมนะคะ
ครับใช่ครับวันนี้ก็มาลาออกนะครับจากการเป็นสมาชิกพรรคเป็นธรรมเพื่อที่ว่าผมเนี่ยจะไปอยู่ที่พรรคใหม่วันนี้ก็จะเป็นการที่ผมจะไปยื่นใบสมัครเข้ารับเข้าร่วมเป็นสมาชิกพรรคพรรคใหม่ซึ่งจะเป็นพรรคที่มีเรียบร้อยแล้วนะครับชื่อว่าพรรคพลวัตนะครับอันนี้เป็นพรรคใหม่เลยเพราะว่าชื่อจริงๆเนี่ยหลายๆคนก็ตกใจว่าพลวัตมันหมายความว่าอะไรทำไมเราถึงต้องใช้คำว่าพลวัตเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่จริงเป็นทำให้สังคมของเราเนี่ยมันเคลื่อนหน้าไปได้เคลื่อนที่ไปได้ณปัจจุบันนี้อย่างเมื่อวานสถานการณ์เมื่อวานนี้เราเห็นชัดเจนครับว่ามันทำให้สังคมไทยโดยเฉพาะการเมืองไทยมันอยู่นิ่งมันมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายใช้การเมืองแบบเก่าๆมันไม่สามารถทำให้ประชาชนเนี่ยเอาผลประโยชน์ของประชาชาติและประชาชนเป็นจุดตั้งและเดินหน้าได้มันทำให้เกิดการยุบสภาเมื่อเช้านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการรวมตัวของพวกผมเนี่ยก็เป็นการรวมตัวของ พวกที่มีอุดมการณ์อย่างเดียวกันนะครับในการที่อยากเป็นนักปฏิบัติจริงๆในการที่จะทำเดินหน้าต่อไปได้ครับ
หมายถึงว่าเอ่อเป็นเป็นพรรคใหม่สังกัดพรรคใหม่แล้วเอ่อทางคุณกัณวีร์จะนั่งเป็นหัวหน้าพรรคหรือว่า ในส่วนไหนของพรรคใหม่อย่างไร
ผมผมจะนั่งเป็นหัวหน้าพรรคนะครับจะเป็นหัวหน้าพรรคเองนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาร่วมกันนะครับเป็นก็เป็นโครงสร้างของพรรคนะครับตอนนี้ก็พรรคก็มีการจดทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมที่จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเรียบร้อยนะครับ
แนวทางของพรรคหรือว่าการทำงานเนี่ยค่ะมันจะเป็นยังไงอะคะ
คือแนวทางเนี่ยผมอยู่ในสภามานานสองปีอาจจะไม่นานแต่เทียบเท่ากับพี่ๆก็ประมาณสองปีครึ่งสองปีครึ่งนี้ผมเห็นชัดเจนว่านโยบายอุดมการณ์ต่างๆเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติได้จริงๆในอุดมการณ์ที่ผมมีชัดเจนครับเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยการกระจายอำนาจหรือสิ่งต่างๆที่เป็นนโยบายอย่างเดียวกันกับพรรคการเมืองต่างๆแต่สิ่งที่แตกต่างที่พรรคพลวัตที่จะทำเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้จริงๆคือมีนักปฏิบัติการจริงๆนะครับเป็นคนที่เคยทำงานมาแล้วอย่างตัวผมเองผมทำงานเกี่ยวกับองค์การระหว่างประเทศทำเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศการสื่อสารระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเอานักปฏิบัติอย่างเงี้ยก็มาสร้างนโยบายจริงๆเรื่องเศรษฐกิจเราก็ไม่เคยทิ้งเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจที่ทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ต่างๆสามารถเดินหน้าไปได้ตอนนี้ต้องยอมรับครับว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งในประเทศไทยเราไม่สามารถหมกมุ่นอยู่เรื่องเกี่ยวกับการเมืองภายในประเทศไทยเพียงเท่านั้นไม่ใช่ไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วเราต้องมองภายนอกด้วยภายนอกประเทศเนี่ยเราดูครับตอนนี้ประเทศโลกใบนี้ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเคลื่อนไปถึงไหนแล้วแต่เรายังอยู่กับนิ่งกับที่เรายิ่งถอยลงมาทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่ามันพอแล้วกับการเมืองเก่าๆการเมืองที่ทำให้เราไม่สามารถไปไหนได้การเมืองแบ่งฝักแบ่งฝ่ายการเมืองที่ผิดคำสัตย์ผิดคำมั่นต่างๆนานาที่ให้สัญญากันไว้และทำให้เราไม่สามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในระบบการเมืองของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคพลวัตที่ผมจะไปอยู่เนี่ยจะเป็นพรรคที่สามารถตอบโจทย์ไม่เราไม่ใช่พรรคทางเลือกแต่เราคือพรรคทางรอดของประเทศไทยเราจะเป็นพรรคที่นำพาประเทศไทยไปสู่จุดมุ่งหมายที่คนไทยทั่วทั่วประเทศเนี่ยให้ความสำคัญไว้ครับ
การการเลือกตั้งที่แบบเป็นพรรคเล็กตั้งขึ้นมาใหม่กับการแข่งกับพรรคใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยเรามั่นใจแค่ไหนคะ
ผมมั่นใจนะครับจากการที่ผมทำงานมาคือก็เป็นสสหนึ่งเดียวเป็นพรรคเล็กพรรคเดียวแต่สามารถที่แสดงจุดวิสัยทัศน์อุดมการณ์และการทำงานอย่างแท้จริงการนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงซึ่งจริงๆแล้วการการนำเสนอของผมเนี่ยไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้เพราะว่าผมเป็นฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าถ้าสามารถเอาความคิดอุดมการณ์และแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆที่ประเทศไทยเราได้รับผลประสบมาเนี่ยเอาไปแก้ไขจริงๆเนี่ยมันสามารถทำได้ถ้าผมชัดเจนครับว่าพรรคพลวัตของเราเนี่ยจะต้องเดินหน้าไปสู่เกี่ยวกับฝ่ายบริหารเรามั่นใจว่าธงของเราต้องร่วมฝ่ายบริหารต้องแก้ไขปัญหาจริงๆพี่น้องประชาชนรออยู่ครับคือทุกคนมองว่าเป็นการเป็นฝ่ายค้านอย่างเดียวมันไม่เพียงพอก็คือไม่เพียงพอจริงแหละเพราะฝ่ายบริหารที่เขาไม่สามารถมีวิสัยทัศน์ได้แท้จริงณปัจจุบันนี้เราเห็นครับเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้คือเมื่อวานนี้ที่ผมสงบปากสงบคำในรัฐสภาที่ไม่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขไอการเอาตัวสสรออกมาเพราะว่าผมเห็นครับสุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้สุดท้ายพี่น้องประชาชนก็เป็นคนที่รับผลกระทบที่มากที่สุดไม่ใช่พรรคการเมืองที่มุ่งหวังแต่ผลประโยชน์ส่วนตนไม่ใช่พรรคการเมืองที่มองเห็นแต่กอบโกยแต่ผลประโยชน์ของกลุ่มของก้อนของตนไม่ได้เอาประชาชนเป็นศูนย์กลางเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ผมตัดสินใจลาออกจากพรรคเป็นธรรมและทำให้ผมต้องมาตั้งพรรคใหม่และผมไม่ร่วมกับพรรคใดทั้งสิ้นเพราะผมเชื่อมั่นว่าสิ่งสองปีหกเดือนที่ผมเห็นอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภาผมไม่เห็นพรรคไหนที่ตอบโจทย์ในตัวผมผมเองได้อุดมการณ์ที่ผมมีผู้ปฏิบัติงานที่เคยทำงานจริงๆในเวทีระหว่างประเทศและในประเทศไทยบริเวณชายแดนผมไม่เห็นว่าพรรคไหนสามารถที่จะทำตรงนี้ได้ดังนั้นผมเลยตัดสินใจมาตั้งพรรคเองแล้วก็เป็นพรรคเล็กๆพรรคหนึ่งแต่สามารถที่สู้ได้และผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนคงมองเห็นด้วยเช่นกัน
มันจะมีแบบอดีตสสหรือใครที่ว่ามาร่วมด้วย ไหมคะ
ก็มีครับมีอดีตสสที่เข้าร่วมด้วยนะครับก็จะมีกลุ่มอดีตสสที่เป็นสสที่ยี่สิบหกนะครับเข้ามาร่วมด้วยบางกลุ่มที่มีอุดมการณ์อย่างเดียวกันและต้องทำงานจริงๆและเป็นนักปฏิบัติจริงๆเราจะไม่เอาสสในกลุ่มที่มีอุดมการณ์ที่แตกต่างโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยปฏิบัติงานและคนที่อย่างสิ่งที่เราเห็นครับว่าเป็นคนเราไม่อยากมองหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมกัณวีร์ไม่เข้าไปพรรคส้มทำไมไม่เข้าพรรคประชาชนนี่คงเป็นคำถามใหญ่ๆแต่ผมมองว่าผมอยากจะเป็นไม่ใช่พรรคอุดมการณ์เพียงอย่างเดียวอยากจะเป็นพรรคที่นำไปปฏิบัติจริงๆและผมจะไม่มีการเมืองเก่าๆนะครับผมจะไม่เล่นงนอ่าทางด้านกลเล่แห่งงานการเมืองสมัยก่อนเพราะว่ามันเป็นการที่เป็นพลวัตคือสิ่งที่มันต้องเคลื่อนหน้าไปจริงๆ
นั่งหัวหน้าพรรคแล้วต้องนั่งแคนดิเดตนายกด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ต้องนั่งครับยังไงก็ต้องนั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมั่นใจในการส่งสสของเราเนี่ยผู้สมัครผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ยเรากำหนดไว้อย่างน้อยก็สามร้อยเขตเพราะตอนนี้พรรคเราอาจจะตอนตอนแรกเนี่ยอาจจะมองว่าจะเป็นพรรคเล็กๆที่เราตั้งกันไว้นะครับแต่ตอนหลังผมเห็นว่าถ้าการเมืองเป็นอย่างเงี้ยผมก็สู้พรรคใหญ่ได้เหมือนกันถึงแม้ผมจะไม่มีกระสุนเป็นพรรคใหญ่แต่เราใช้อุดมการณ์เราใช้ความคาดหวังของพี่น้องประชาชนเราใช้ความศรัทธาของประชาชนเป็นตัวตั้งในการที่บอกว่าเราไม่ต้องการการเมืองแบบเดิมๆอีกแล้วหลายปีที่ผ่านมามันไม่ไปไหนมันมีถอยหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคนี้แหละครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความหวังอีกอันหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยค่ะเราดูจากเหตุการณ์เมื่อวานที่ผ่านมา เราสามารถที่จะร่วมงานกับพรรคการเมืองอื่นๆได้ไหมคะ
สามารถครับจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานร่วมกับการเมืองเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเข้าไปแล้วก็ต้องมีการผมผมมองว่ารัฐบาลชุดนี้ณปัจจุบันเนี่ยฮะที่เป็นรักษาการอยู่เนี่ยคือพอไม่มีคนที่ปฏิบัติงานจริงๆเข้าไปเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาจริงๆก็ใช้เรื่องเกี่ยวกับการเมืองต่างๆแต่ว่าพรรคของผมถ้าสามารถเข้าไปทำเป็นเป็นหนึ่งในรัฐบาลได้เนี่ยก็จะสามารถเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาที่มันจับต้องได้ที่มันสามารถที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยก้าวพ้นข้ามผ่านวิกฤตต่างๆนานาได้
แสดงว่าพรรคการเมืองไหนก็ได้ที่ได้เสียงมาก็คือจะต้องมีเราไปร่วมเป็นรัฐบาลอย่างนั้นใช่ไหม
ความคาดหวังของเราคือเราต้องร่วมรัฐบาลครับ ขอบคุณนะครับ
แต่ว่า จุดแต่ว่าจุดจุดการตัดสินใจที่บอกเออมันจะแบบฝั่งฝั่งพรรคประชาชนหรือภูมิใจไทยหรืออะไรในที่สุดที่จะต้องแบบ ตัดสินใจว่าเข้าร่วมอุดมการณ์
อุดมการณ์กันหลายๆคนก็คงมองเห็นนะครับว่าอุดมการณ์ทางด้านการเมืองเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะครับคือไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนเองไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยเองแต่ก็ต้องมีการพูดคุยกันในการที่จะเข้าร่วมก่อนนะครับว่าจริงๆถ้าผมทำงานถ้าพวกเราทำงานในพรรคพลวัตทำงานเนี่ยจำเป็นต้องนำอุดมการณ์ของเราเข้าไปปรับใช้ด้วยเช่นกันแต่หากไม่สามารถที่จะปรับใช้อุดมการณ์ของเราได้เนี่ยเราก็ต้องมีข้อแม้บ้างเช่นกันครับ
อืมแล้วคือก็ต้องพิจารณาอีกครั้งหลังผลเลือกตั้งเพียงแต่ว่าเป้าหมายก็คือว่าจะต้องได้ไป
อืม
ให้ให้มีการทำงาน
ครับครับยังไงเป้าหมายของเราชัดเจนว่าเราอยากจะไปเป็นเราเป็นนักปฏิบัติถ้าเราไม่สามารถเข้าไปสู่ฝ่ายบริหารได้เราจะปฏิบัติอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายบริหารในการเข้าร่วมแต่ก่อนจะเข้าร่วมเราก็ต้องขอคุยนะครับ
แต่ท้าทายมากเลยเพราะว่าเป็นพรรคเล็กแล้วก็ความคาดหวังจะได้กี่ที่นั่งกี่เก้าอี้เนี่ย
หลายคนก็มองครับว่าพรรคเล็กพรรคเดียวเนี่ยอาจจะเป็นพรรคปัดเศษหรือไม่หรือสิ่งที่ผมเคยเป็นมาหรือเปล่าแต่ว่าผมยังมั่นใจครับว่าพรรคเล็กถึงแม้จะพรรคเล็กแต่เราต้องมี impact ในการที่เสนอแนวคิดและเรื่องนโยบายต่างๆยุทธศาสตร์ต่างๆและรวมถึงสิ่งที่ผมได้ทำมาสองปีกว่าและรวมทั้งประสบการณ์ต่างๆไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับวันที่เปิดตัวพรรคและเปิดผู้ร่วมอุดมการณ์พรรคจะเห็นครับว่านักปฏิบัติที่ผมเอามาร่วมอุดมการณ์ของผมในพรรคพลวัตเนี่ยเขาทำงานอะไรมาบ้างและเขาได้มีผลประสบสำเร็จอะไรมาบ้างครับ
คาดว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่
คาดว่าจะเปิดตัวพรรคเมื่อไหร่
ก็วันที่สิบห้าวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยก็จะเป็นการที่ผมไปนั่งเป็นพรรคเป็นหัวหน้าพรรคนะครับแต่จะมีการเปิดตัวใหญ่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมจะไปตอนนี้พรรคไปจัดตั้งอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพราะฉะนั้นผมจะไปนั่งที่สุพรรณบุรีก่อนแล้วจะเข้ามาในกรุงเทพมหานครในการจัดทำอีเวนต์ในการเปิดตัวใหญ่นะครับ
ต้องเร่งทำไหมคะเพราะตอนนี้มันมันมันใกล้ช่วงเวลาที่จะเลือกตั้งเข้ามาทุกที
เร่งมากครับจริงๆอ่ะเร่งตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาคือโชคดีที่มีการจัดตั้งชื่อพรรคพลวัตเรียบร้อยแล้วในวันพุธที่ผ่านมาเราก็คาดการณ์แหละครับเราก็ดูว่าเออถ้าเวลาถ้าเขาจะยุบสภาวันที่สิบสองจริงเราจะมีช่วงเวลาเท่าไหร่เราก็มีการคาดการณ์เพราะฉะนั้นตอนคาดการณ์ของเราเนี่ยเป็น worst case scenario คือฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดก็คือการยุบสภาวันนี้วันที่สิบสองซึ่งเป็นจริงเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมของเราค่อนข้างจะพร้อมครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จากสมาชิกพรรคกัน
ยังเลยอาทิตย์หน้า เนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปที่พรรคครับ จริงที่ตั้งพรรคก็ใกล้ครับตรงถนนวิภาวดี คือ bye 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 กับพรรคเพื่อไทยได้เลยเอาใบสมัครมาแถวนี้ดีกว่า
อ่า เป็นเป็น
อธิบายอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ
อธิบายถึงสัญลักษณ์
อ๋อ สัญลักษณ์พลวัตเป็นคล้ายๆตัว ดับเบิลยู แต่จริงๆคือตัวพอพานนะครับคือเราเห็นว่ามันมีสามขีดก็คือคลื่นคลื่นสามคลื่นคือคลื่นที่จะพาประเทศไทยเนี่ยอย่างไม่หยุดนิ่งสีเขียวที่เราใช้คือเป็นสีที่เป็นแสดงความสดความใหม่ความหวังของประเทศชาติของเราความหวังของไม่ใช่แค่ประเทศเราอย่างเดียวแต่เป็นความหวังของโลกที่ประเทศไทยเราจะสามารถที่จะไปเป็นผู้นำในเวทีระหว่างประเทศได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ประเทศไทยเราเห็นว่าคนไทยเห็นครับว่าเรายังมีความหวังกันอยู่เรายังสามารถที่สร้างความหวังได้การเมืองเก่าๆจำเป็นจะต้องมีการ พิจารณาตัวเองถ้าอยากจะอยู่ในการเมืองของประเทศไทยถ้าอยากจะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนของคนไทยจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวของเราคือพลวัตคือ Move Party คือสิ่งที่จะเดินหน้าต่อไปว่าประเทศเราเนี่ยมันสามารถทำได้มันจำเป็นต้องใช้คนใหม่ๆนักปฏิบัติจริงๆที่ทำงานในหลายๆส่วนที่เข้าร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคพลวัตเดี๋ยวเวลาเปิดตัวมาจะทำให้เห็นครับว่า นักปฏิบัติของเราคือใครนักปฏิบัติของเราสามารถทำอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นอันนี้เลยครับที่จะฝากไว้นะครับว่าเป็นพรรคพลวัตครับ